พุทธศาสนิกชนคนไทยเป็นจำนวนมากอาจไม่เคยทราบหรือไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เหตุใดพระพุทธศาสนา จึงมาประดิษฐานและมีความยั่งยืนอยู่ในประเทศไทย ต้องยอมรับเลยว่าความรู้ในสิ่งนี้เป็นเรื่องที่เกินกำลังสติปัญญาของมนุษย์โดยทั่วไป แต่จากคำบันทึกที่จารึกปรากฏอยู่ในกระเบื้องจารซึ่งอ่านได้โดยบุคคลคนเดียวในโลกใบนี้ ก็คือหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต ท่านอธิบายไว้ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าในการที่ทรงบัญญัติคลุธรรม8เป็นอุปสมบทภิกขุนีแล้วตรัสพยากรณ์สัทธรรมพระพุทธศาสนาว่าตั้งอยู่ได้เพียง 1,000 ปีเป็นที่รู้กันทั่วตลอดมา คำว่าคลุธรรมแปลว่าธรรมอันหนักหมายถึงข้อปฏิบัติสำหรับภิกษุณี อันเป็นเงื่อนไขเบื้องต้นที่ทรงอนุญาตให้สตรีอุปสมบทได้โดยต้องปฏิบัติด้วยความเคารพตลอดชีวิตมี8ประการโดยสรุปคือ 1. แม้บวชมานานนับร้อยปีก็ต้องกราบไหว้ภิกษุแม้บวชในวันนั้น 2. ต้องจำพรรษาอยู่ในวัดที่มีภิกษุ 3. ต้องไปถามวันอุโบสถและรับฟังโอวาทจากภิกษุทุกกึ่งเดือน 4. ต้องปวารณาในสงฆ์สองฝ่ายหลังจำพรรษาแล้ว 5. ต้องประพฤติมานัตในสงฆ์สองฝ่ายเมื่อต้องอาบัติหนัก 6. ต้องเป็นสิกขมานา2 ปีก่อนจึงขออุปสมบทในสงฆ์สองฝ่ายได้ 7. ต้องไม่บริพาทด่าว่าภิกษุไม่ว่ากรณีใดๆ 8. จะว่ากล่าวภิกษุไม่ได้แต่ภิกษุว่ากล่าวตักเตือนได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าหากให้สตรีบวชโดยไม่ได้บัญญัติคลุธรรมไว้ก่อนพระสัทธรรมจะตั้งอยู่ได้เพียง500 ปีหมายถึงจะไม่มีผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาอีกหลังจากนั้นเลยแต่เมื่อได้บัญญัติครุธรรมไว้ก่อนแล้ว สัทธรรมพระพุทธศาสนาจะตั้งอยู่ได้เพียง1,000 ปีเท่านั้น เป็นที่รู้กันทั่วตลอดมาถึงการพ.ศ. 100 เมื่อเสร็จจากสังคายนาครั้งที่สองแล้ว พระสงฆ์อรหันตขีณาสพและอวโลกิตะโพธิสัตว์ทั้งหลายซึ่งก็คือผู้ที่จะตรัสรู้ในอนาคต หวังที่จะให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้นานกว่านั้นได้พิจารณาเห็นร่วมกันว่า ต้องนำพระพุทธศาสนาไปประดิษฐานไว้ณต่างประเทศ และเห็นร่วมกันว่าดินแดนสองแห่ง คือลังกาสีหนทวีปและแหลมทองสุวรรณภูมิซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยเสด็จและตรัสถึงแล้วในสมัยท่านพระปุณณเถระ นั่นหมายความว่า จำเดิมอายุของพระพุทธศาสนาจะมีเพียง 1,000 ปีเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ต้องยกความดีให้พระสงฆ์อรหันตขีณาสพ และอวโลกิตะโพธิสัตว์ โดยเฉพาะท่านเมตไตรโพธิสัตว์ ท่านได้พิจารณาเห็นว่าแหลมทองสุวรรณภูมิจะยั่งยืนมากกว่า ได้พินิจถึงภูมิประเทศและชาวชนแล้วเห็นว่าลังกาใกล้กับชมพูทวีป การนำพระพุทธศาสนาไปประดิษฐานอาจทำได้ง่ายกว่า ส่วนสุวรรณภูมิคนไทยนั้นห่างกันมาก ซึ่งอาจไม่คุ้นชินกับภาษาพระไตรปิฎก และทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเหตุผล ที่ท่านเมตไตรโพธิสัตว์ ต้องลงมาเกิดยังดินแดนสุวรรณภูมิหรือประเทศไทย หลวงปู่อ่ำขยายความต่อไปอีกว่า งานสืบทอดพระศาสนาเป็นเรื่องใหญ่ ท่านไม่ได้ลงมาทำเพียงผู้เดียว แต่ท่านนำผู้ที่จะมาเกิดร่วมกันในสมัยที่ท่านตรัสรู้ เป็นพระศรีอริยเมตไตรยมาด้วย ซึ่งแต่ละท่านมีหน้าที่แตกต่างกัน แต่ทั้งหมดมุ่งมายังดินแดนสุวรรณภูมิ และก่อนที่ท่านจะรับชม เรื่องราวตามที่จารึกไว้ในกระเบื้องจาร ขอให้ท่านจดจำชื่อของบุคคลต่างๆ ตามที่หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต ท่านแอบเฉลยไว้ ซึ่งนั่นจะเป็นประโยชน์ในการรับฟังทำให้เราเข้าใจและมองภาพออก ท่านแรกคือติสสะมหาพรหมท่านรับภาระและได้จุติมาเกิดและอุปสมบทเป็น พระมหาโมคคลีปุตตติสสะเถระ ท่านเมตไตรโพธิสัตว์ได้ชวนบริวารซึ่งเคยทรงจำไตรปิฎกทั้งบาลีและอรรถกถา เป็นนิสัยแล้วมารอร่วมกัน เพื่อฟังมุขปาฐะจากพระเถระจะทรงจำง่าย ท่านนั้นก็คือท่านคลังธรรมวินัย ซึ่งจักไปเป็นพุทธอุปถาก ตำแหน่งเดียวกับท่านพระอานนทเถระ โดยท่านจะจุติมามีชื่อว่าทองดียานจรณะ และคู่อัครสาวกขวาและซ้ายมารับสืบเพศสามเณรและภิกษุ ออกเผยแพร่ยังต่างถิ่น ชื่อทองวนธรรมสุนันโท และอีกท่านหนึ่งชื่อผิวกัจจายโน พร้อมกับองค์อื่นๆอีกหลายท่าน พอถึงตรงนี้หลายๆท่านคงอยากทราบว่า แล้วท่านเมตไตรโพธิสัตว์มาเกิดเป็นพระชื่อว่าอะไร ในเมื่อท่านอื่นๆมาเกิดเป็นพระเป็นเณรกันหมด คำตอบคือท่านไม่ได้มาเกิดเป็นพระ แต่ท่านมาเกิดเป็นขอม หลวงปู่อ่ำบอกว่าท่านเขียนไว้ในกระเบื้องจารเลยว่า ผู้เมตไตรมาคอยตั้งพุทธศาสนานั้น ต้องถางป่าจัดวางแบบวัด อุโบสถ นิมิต สีมา สลักหิน ทำปูน หลอมแร่ และอื่นๆอีกมากมาย กระทำกิจนอกจากคันธวิปัสสนาธุระ มักจะต้องผิดวินัย จึงต้องครองเพศเป็นคฤหัสถ์ เป็นมณขอมพิษณุ การรับภาระธุระมาเกิดรอรับตั้งสืบต่อและสร้างปัญญาบารมีทางประติมากรรม เนื้อความที่จารึกไว้ในกระเบื้องจานมีว่า มณขอมพิษณุมาสู่เมืองเดิม ถิ่นอ้ายขุนเขาเขียว ขวัญทองมาปางทวดขุนหลวง ทวดนางสางถึงขุนลูก คือขุนอินและขุนนางกวัก อู่ทองเขาเขียว ถึงพ่อขุนโลลายและขุนนางหญิงโหมาดี ผู้รวมโลลายสร้างเมืองทอง แห่ขวัญมามีลายขวัญไทย พ่อให้ไปเมืองนองทอง ไทยขนองไม่มีชาย มีหญิงชื่อทองศรีสาวสะ โลลายขอให้แก่ลายขวัญไทย มีลูกชายชื่อไทยหอทอง มีลูกหญิงชื่อทองงามเมือง ไทยหอทองมีชายชื่อหอไทยฟ้า มีชายชื่อเดือนส่องฟ้า มีทองฟ้าเด่นเดือน จนถึงเถียดฟ้าเรืองตะวัน ชวดขอนฟ้าฟูตะวัน พ่อเมืองแสงทอง แม่ขุนหญิงทองสีฟ้า ถึงมณขอมพิษณุ มณขอมพิษณุ ผู้พี่ชื่อขุนนองทอง เป็นขุนเมือง พี่หญิงสิริไม้ทอง เป็นเมียขุนอู่ทอง พี่หญิงชื่อสีทองอ่อน เป็นเมียขุนศรีเมืองพลิบพลี มณขอมพิษณุ มีเมียชื่อขุนหญิงสร้อยหอทอง ลูกขุนเถือมทอง มีลูกชายชื่อมั่นหาน หญิงชื่อสีสายทองงาม มั่นกับเดือนเด่นฟ้า เมื่อน้อยเรียนทั้งลายสือ ช่างกับขอมพรหม3 ปี โลกละว้าให้ขึ้นเป็นขอมพุทธกาล231 ลาออกมาพุทธกาลล่วง268 มาอยู่พงตึกเมืองเดิม หลวงปู่อ่ำอธิบายว่าถึงแม้ว่าท่านจะลาออก แต่ท่านก็ยังทำงานอยู่ เพราะเมื่อพ.ศ. 273 เมื่อพระเจ้าตะวันกลับมาจากการทำศึก ได้หินแก้วมา3 ก้อน มณขอมพิษณุยังรับทำพระพุทธรูปใช้เวลาถึง15 ปี เดือนเด่นฟ้าชวนสร้างเมืองอรหันต์อุตระให้สร้างวัด เล่าว่าแสนไพรไปเกิดเป็นธรรมทัตตภิกขุ ผู้เจออ่านผู้เมตไตรมาคอยตั้งพุทธศาสนามั่น หลวงปู่อ่ำท่านอธิบายว่า ท่านได้พบรูปปั้นมนขอมพิสณุ หรือเมตไตรโพธิสัตว์ทำด้วยทองสำริดมีความงดงามมากมีเครื่องหมายถางป่าสร้างวัด12วัดคือปภามณฑล ใช้กิ่งมีใบไม้หมวกใช้รูปเถาวัลย์มีฐานเป็นรูปดอกบัวบานหมายถึงการจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เป็นผู้ออกแบบพระพุทธรูปและแบบต่างๆหลวงปู่อ่ำท่านใช้คำว่าขอมหรืออาจารย์ช่างฝ่ายพระพุทธศาสนา พอหลวงปู่อ่ำท่านอธิบายแบบนี้ ทำให้หลายคนเกิดความกระจ่างว่าแท้ที่จริงแล้วคำว่าขอมในสมัยพุทธกาลหมายถึงอาจารย์ช่างฝ่ายพระพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงกุลขแมหรือคนเขมรอย่างที่หลายท่านเข้าใจผิดมาโดยตลอด คราวนี้ลองมาดูอัตราเงินเดือนของท่านบ้าง ตามเนื้อความในกระเบื้องจารเล่าว่าในสมัยของพระเจ้าตะวันอธิราช และพระนางสิริงามตัวเทวีทรงมีพระราชโอรสสองพระองค์ คือเดือนเด่นฟ้าและดาวเด่นฟ้า ซึ่งท่านเดือนเด่นฟ้านี้ท่านพระโสนะได้พยากรณ์ไว้ล่วงหน้าว่า จะไปเกิดเป็นภูมิพลเลกราชา กรุงเทพมหานครและพระนางสิริงามตัวมีพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ชื่อว่าแสงสายทอง ตามกระเบื้องจารเล่าว่า เดือนเด่นฟ้าเรียนสือไทยในสำนักพระญาณจรณะ ซึ่งท่านพระญาณจรณะในช่วงต้นหลวงปู่อ่ำได้อธิบายไว้แล้วว่าท่านคือท่านคลังธรรมวินัยผู้ที่จะเป็นพุทธอุปถากในสมัยของพระศรีอริยเมตไตรส่วนน้องดาวเด่นฟ้าและแสงสายทองสนุกเล่นมากเรียนสื่อได้น้อยรู้น้อยโดยมีครูขอมสอนเป็นผู้สอนอ่านเขียนสื่อ เมื่อปีพุทธกาลล่วงแล้ว 256 เดือนเด่นฟ้าดาวเด่นฟ้าแสงสายทองขอแม่สิริงามตัวเทวีสุวรรณภูมิผู้สอนสวยเมืองกอบเมืองขนอนเมืองอาญาเมืองลือชาสวยตลอดปีเก็บหนึ่งคราว แล้วหาเงินทำเงินธรรมจักรอันละตำลึงหมายความว่าเหรียญหนึ่งตำลึงทำเป็นรูปธรรมจักร ตะวันอันละหนึ่งดำรองดำรองก็คือบาท ตราดาวล้อมเดือนหนึ่งสลึง เดือนเว้าหนึ่งเฟื้องเงินตากวางนอนเงยหน้าหนึ่งอันต้น ก็คือหนึ่งสตางค์นั่นเอง เงินตราช้างคู่อันละช่าง นอกจากนี้ยังมีอัตราเงินเดือนของเจ้าเมืองเมียใหญ่เมียน้อยเสมียนตลอดจนถึงทหารและบ่าวไพร่ทั้งหลายมีคำจารึกไว้ดังนี้ คนขุนเมืองทอง1 ปี เดือนอ้ายได้10 ช่างเป็นค่าขวัญ เมียผู้ใหญ่4 ช่าง เมียน้อย3 ช่าง ขุน2 ช่าง เสมียนเมืองทอง6 ดำรอง คนศึก6 สลึง ผู้ขุนแทนพ่อเมือง4 ช่าง ลูกเมียน้อยเมื่อเป็นขุนศึกเมืองหรือเสมียนเมือง2 ช่าง ลูกหญิงเป็นขุนนางเมือง2 ช่าง ลูกหญิงเป็นนางใน1 ช่าง ลูกหญิงว่างเปล่า2 ตำลึง มีขอมอิน1 ช่าง ทองงามขอมหญิง10 ตำลึง
ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคำว่าขอมเป็นตำแหน่ง มีอัตราเงินเดือนและตำแหน่ง รองลงมาจากขุน หลวงปู่อ่ำอธิบายว่ารูปปั้นของมนขอมพิษณุที่ทำด้วยทองสำริดนี้คงจะเป็นฝีมือของศิษย์เอกที่มีฝีมือของมนขอมพิษณุเพราะตามประเพณีของคนไทยแล้วครูบาอาจารย์จะไม่หล่อรูปของตนเองหลวงปู่อ่ำเปรียบเทียบว่าตามธรรมดาท่านจะไม่ยอมเปิดเผยชื่อจะรู้กันเฉพาะในวงพระพุทธศาสนาแท้ๆเท่านั้นท่านถือว่าระฆังต้องไม่ดังเองถ้าระฆังดังเองแล้วก็เป็นเรื่องผิดปกติครั้งนี้ท่านคงเห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่ซึ่งต้องรับภาระธุระเองตามชื่อว่าอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ที่ต้องมารับและตั้งพระพุทธศาสนา และด้วยนิยตโพธิสัตว์ญาณอย่างสามัญท่านต้องรู้ว่าคงไม่มีใครเชื่อจึงเขียนเรื่องกำกับไว้และยังเล่าบอกว่าตามธรรมดาท่านจะต้องเกิดเป็นพี่ชายใหญ่แต่เพราะธรรมเนียมไทยถือว่าน้องคนสุดท้องย่อมเป็นที่เมตตากรุณาของวงตระกูลจึงอธิษฐานเกิดเป็นน้องคนเล็กท่านตั้งใจแสดงปัญญาบารมีทางศิลปะประติมากรรม เพราะเหตุฉะนี้พระพุทธศิลป์แบบยุคสุวรรณภูมิจึงขึ้นชื่อลือนามมาก
เรามนขอมพิสณุเขียนเดือน 8 ขึ้น 6 ค่ำปี 298 เมื่อนี้มีขวบ 88 อยู่ดงศักดิ์พุทธศาสนาตั้งมั่นในสุวรรณภูมิตั้งแต่พุทธกาล 237 เราสร้างอาวาสสงฆ์ถึงวัดมหาธาตุได้ 12 วัด
หลวงปู่อ่ำท่านอธิบายว่ามณขอมพิษณุผู้ยอดสุดนี้ได้ออกแบบสร้างประติมากรไทยทั้งพระพุทธรูปไทยและไทยรูปทั้งหลาย ได้สังเกตสัดส่วนแล้วจะเห็นเป็นแบบสมทรงตลอด ซึ่งเป็นส่วนของไทยแท้นั้น ถึงกระนั้นส่วนต่างๆก็ยังสั้น แต่ดูแล้วก็สวยงาม ทั้งอ่อนช้อย เฉพาะหน้าแล้วเป็นแบบนุ่มนวลหย่นแย้ม เบิกบาน และทรงรูปไข่สำหรับสัดส่วนหน่วยตานั้นสร้างได้แจ่มแจ๋วเหมือนตาคนเป็นๆ ตลอดนั้นได้ออกแบบมีความหมายครบ พร้อมเกียรติคุณที่ทำไว้ ตัวอย่างเช่น รูปปั้นพระเจ้าโลกละว้า ทรงรัดเกล้าขุนสร้อยทำรูปข้อนับได้ 24 คือคาถามงคล 24 บท มือทั้งสองงอ นิ้วกลางเป็นวงล้อธรรมจักร หมายถึงมัชฌิมาปฏิปทา อังคุรีคือทางสายกลาง ส่วนพระนางก้านตาเทวีนั้น ทรงรัดเกล้าขุนหญิงสร้อยทำรูปข้อมือนับได้ 42 คือมงคล 38 และท้ายอีก 4 คือ 1. กระทำได้ 2. ไม่แพ้ 3. ถึงสวัสดี 4. เป็นอุดมมงคลกว่าเหล่านั้น มือขวาถือดอกบัว3ดอก คือใจถึงพระรัตนตรัย และมือซ้ายถือหอยยอดเครื่องยศคุณหญิง ท่านมนขอมพิษณุนี้สร้างสิ่งต่างๆไว้มากมาย ระหว่างพ.ศ. 240 ถึง 300 หลวงปู่อ่ำอธิบายต่อไปว่า พระพุทธรูปที่พบในการนี้มีอยู่ด้วยกันหลายแบบ แบบปางบริษัทสี่แบบปางสมัยสี่และแบบปางแสดงธรรมจักร หรือปฐมเทศนา พระพุทธรูปแบบต่างๆเหล่านี้มนขอม ขอมเฉย ขอมเมือง ออกหัวคิดสร้างแบบ และเป็นฝีมือด้วย เพราะพระพุทธรูปเหล่านี้ นอกจากมีที่คูบัวแล้วยังเห็นมีที่พงตึกอีก หลวงปู่อ่ำยืนยันว่าต้องเป็นหัวคิดและฝีมือของมนขอมพิษณุ เพราะมนขอมพิษณุออกจากราชการแล้วไปอยู่ที่พงตึกและสร้างวัดดงสัก และแน่นอนเรื่องสำคัญแบบนี้ เมื่อมีการค้นพบโบราณสถานพงตึก ฝรั่งยอเซเดย่อมไม่พลาด สรุปและฟันธงว่า โบราณวัตถุไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป และข้าวของเครื่องใช้ ไม่ใช่ของไทย เป็นของนำเข้าจากอินเดียทั้งหมด คนไทยรู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นคุณครูนำนักเรียนไปทัศนศึกษา แล้วบอกกับลูกหลานของตัวเอง ตามที่ฝรั่งบอกว่านี่ไม่ใช่ของไทยนะ เป็นของนำเข้ามาจากอินเดีย และเมื่อเด็กๆเหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ก็จะสอนลูกสอนหลานของเขาต่อไปว่า นี่ไม่ใช่ของไทยนะ เป็นของอินเดีย หลวงปู่อ่ำท่านเล่าว่าได้เจอพระพุทธรูปสมาธิเล็กๆขนาดพระกริ่งมีทั้งเนื้อโลหะผสมทองเงินทองแดงซึ่งผสมกันอย่างไรไม่รู้มีโลหะอยู่เป็นแห่งๆไม่ปนกันมีพลังแรงมากซึ่งคนจับมีแรงดูดคล้ายไฟฟ้าและเคยพบทั้งเนื้อตะกั่วเนื้อดินเผาซึ่งมีขนาดเท่ากัน ลักษณะการสร้างที่ทรงพลังแบบนี้ ต้องเป็นเรื่องของปัญญาบารมีเท่านั้นอย่างไรก็ดีหลวงปู่อ่ำเล่าว่าพระหินและรูปหินอย่างนี้ก่อนพ.ศ. 2508 มีพวกอุบาทอ้างว่าเป็นพวกศิลปะเที่ยวสำรวจพระพุทธรูปเหล่านี้แล้วใช้สว่านเจาะฐาน หินก็กลายเป็นผงอ้างว่าเป็นซีเมนต์หักคอเอาเศียรพระขายโยนตัวลงแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจำนวนมากว่าเป็นของปลอมทุบเล่นเสียก็มากหลวงปู่อ่ำเห็นและรู้ได้แต่นั่งสะอื้น ท่านเมตไตรโพธิสัตว์ยังลงมาสร้างปัญญาบารมีทางประติมากรรมซึ่งท่านจะต้องลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในกาลข้างหน้า ยังให้ความสำคัญกับการสร้างพระพุทธรูปและการสร้างวัดมากมายขนาดนี้ดังนั้นท่านที่ทำลายพระพุทธรูปก็ดี ปรามาสและด้อยค่าพระพุทธรูปก็ดี ย่อมมีคติที่ไปเป็นที่เผ็ดร้อนชั่วกัปชั่วกัลป์แน่นอน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ และขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านสวัสดีครับ